สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้นอกจากสิเบิ่งนกแล้วมีกระแตเบิ่งพร้อมจ้า <laughs> มันลอยกินกล้วยยายกินกล้วยเบิดแล้วไปออดหลอดพูนอยู่ตรงเทิงพู้นไคแหน่มีตัวนี้จ้ามีตัวนี้ซอย พู้น เขาก็ไปหยอกกันซอย <laughs> โอ้ย ตายตายตายมันเบิดกล้วยมื้อละเท่านั้นเท่านี้มันสิพอบ่แนวนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้ยายจะต้องเฮ็ดหม้องลี้ หม้องลี้หม้องจอบอยู่ใกล้ๆบ่ต้องซอยบ่ต้องเอาตัวนี้ซอย <laughs> มันบ่ทันนะ <laughs> โอ๊ย โอ๊ยหัวอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ๊ย ไป ไปย้อนไป <laughs> โอ้ โอ๊ยมาใกล้มันก็หนีตั่วเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยตายตายตายยายทองก็เป็นบ้าหาจอบ <laughs> เบิดเวียกคัก <laughs> โอ๊ยจ้างก็บ่ซึมเศร้า จ้างก็บ่ซึมเศร้าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเศร้าแนวนี้มื้อใดก็ม่วนอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ อย่าไป มื้อหน้าสิมาเฮ็ดหม้องลี้อยู่ใกล้ๆนี่เฮ็ดซุ้มจอบมันพี่น้องเฮ็ดซุ้มจอบจั่งสิได้จั่งสิได้เบิ่ง <laughs> เว้าแล้วก็ไปก่อนจ้า ไปเฮ็ดหม้องจอบนกจอบกระแตจ้ากระแตบ่แม่นกระรอกกระรอกมันสิตัวใหญ่แล้วมันก็สิหางพัวๆพัวๆอันนี้กระแตตัวตัวสีเทาๆจ้า สองตัวมาเถียงกันจอกแจ๊กจอกแจ๊กมันแย่งกันคือแย่งกล้วยกันคักๆยายว่าจ๊อกแจ๊กจ๊อก <laughs> มันสิตีกัน โอ๊ยยายหัวอยู่ผู้เดียว ไปก่อนจ้า ไปเฮ็ดหม้องลี้ลี้กระแต มื้อหน้าสิได้มาจอบเบิ่งมัน พี่น้องมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะเห็นบ่กล้วย <laughs> หากล้วยมาไว้ให้นกมาไว้ให้กระแต <laughs> พอได้จอบเบิ่งมันจ้า <laughs> มื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า